กลอนรักคะนึงหา คิดถึงคนไกลตาเมื่อคราจาก คิดถึงมากรู้ไหมใจห่วงหา คิดถึงรักเคยหวานเนิ่นนานมา คิดแล้วพาอาลัยยามไกลกัน ถึงเธออยู่ห่างไกลในวันนี้ ถึงจะมีอุปสรรคหนักขวางกั้น ถึงเธออยู่สุดหล้าฟ้าเขียวพลัน ถึงอย่างนั้นฉันรักเธอเสมอไป เธอคนเดียวเกี่ยวข้องต้องจิตฉัน เธอเท่านั้นฝันพามาเคียงใกล้ เธอคนที่ฉันรักปักฤทัย เธอทำไมแปรผันขวัญฤดี เพ้อรำพันฝันถึงคะนึงหวน เพ้อคร่ำครวญโหยหาเธอมาหนี เพ้อถึงคนเคยใกล้มอบไมตรี เพ้อทุกทีอุราพาระทม คำสัญญาเยื่อใยลืมไปหมด คำโป้ปดลวงล่อก่อคืนขม คำหวานกลับเป็นพิษจิตระบม คำชื่นชมกลับชังหวังมืดมน รักมาแปรเปลี่ยนไปเธอใจสอง รักเคยครองเช้าค่ำกลับช้ำหม่น รักจากเธอพูดพล่อยร้อยเล่ห์กล รักของคนหลายใจมักไม่พอ